จบสิ้นค่ะ โลกแห่งธรรมะค่ะ
เออพอพอพอเถอะ ผมว่าเขาจ้างให้พวกเรามาสอนเนี่ยเราก็สอนกันไปเถอะ นี่เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะหมดเทอมแล้ว ถ้าเด็กพวกนี้ทำตัวไม่ดีเขาก็จะโดนไล่ออกไปจากมหาวิทยาลัยเราเอง พวกเราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เขานะที่จะทำให้เขาได้ทุกอย่าง ผมน่ะไม่เอาด้วยหรอกผมน่ะแก่แล้ว
แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องดูแลเด็กๆที่ถูกภาคทันกลุ่มนี้ไม่ใช่เหรอคะ เราต้องให้เขาได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่
ถ้าอย่างนั้นคุณจะมาบ่นทำไมว่าคุณไม่ไหว คุณก็ทำตามความมุ่งหวังของคุณไปสิ
ก็เพราะว่าฉันทำคนเดียวไม่ไหวไงคะ เราทุกๆคนเนี่ยก็ต้องช่วยกัน
ผมคงไม่ไหวหรอกครับ งานวิจัยระดับชาติของผมอีกก็ล้นมือ ไหนจะประมวลการสอนแบบใหม่อีก คุณจะรอไหมล่ะ อีกสักปีสองปีถ้าผมว่างก็แล้วกัน
ฉันยินดีค่ะ ฉันเคยไปทำงานที่มูลนิธิมานะคะ ฉันว่า เราเนี่ยจับนักศึกษามานุ่งขาวห่มขาวกันซะให้หมด หายใจเข้าคุณธรรม หายใจออกความดี แล้วเด็กๆนักศึกษาทุกคนนะคะ จะได้มีลมหายใจที่ สะอาด
เดี๋ยวก่อน ที่นี่มันเป็นมหาวิทยาลัยไม่ใช่วัด เด็กพวกนั้นน่ะเขาคงเข้าใจอย่างคุณหรอก ยิ่งให้ พวกเด็กบางคนไปนั่งอะไรแบบที่คุณว่านะ ยังไม่ทำกันเลย ผมเนี่ยสอนที่นี่มานาน ผมรู้ดี เด็กพวกนี้นะก็หวังแต่เกรดเท่านั้นแหละ และยิ่งพวกเด็กเหลือขอ จะโดนไล่ออก ผมว่าถ้าเด็กพวกนี้ออกไปจากมหาวิทยาลัยไปก็คงไม่เป็นไร และพวกเราก็คงไม่เป็นไรเหมือนกัน
อาจารย์ครับ เป็นสิครับ สมมุตินะครับว่ามีเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเขาเคยเป็นเด็กดี แต่ว่าเขากลับมีปัญหาแก้ไขไม่ได้มืดมนจนหมดหนทาง แล้วก็โดนไล่ออก ออกไปก็ไร้งานทำ ไปเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย ดมกาวติดยาแล้วก็ขายยาบ้า แล้ววันหนึ่งก็เกิดไม่มีเงิน จึงต้องคิด ปล้นปล้นปล้น แล้วคนที่เขามาปล้น ก็เป็นพวกเราคนใดคนหนึ่ง แล้วเราจะทำไงดีล่ะครับ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุตินะครับ ลองคิดไม่ดูอีกที สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุตินะครับ ลองคิดไม่ดูอีกที สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุตินะครับ ลองคิดไม่ดูอีกที
เออเดี๋ยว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 หยุดก่อน